รายการคดีเด็ดปิดตำนานยุติออกอากาศฉายตอนสุดท้ายปลายปี หกหก ปิดตำนานรายการสุดฮาขวัญใจชาวไทยที่ออกอากาศยาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี รายการเรื่องจริงผ่านจอก็หลุดผังรายการด้วยเช่นกัน โอ้แฟนรายการวาไรตี้ยามบ่ายช่องเจ็ดนะคะ แบบที่แบบเป็นแฟนรายการมาหลายปีเนี่ยต้องใจหายเลยนะคะ เมื่อรายการคดีเด็ดรายการละครสั้นสุดฮาจากเรื่องจริงของผู้ชมทางบ้าน ได้ออกอากาศเทปสุดท้ายเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ยุติเวลาการออกอากาศไว้ที่ ยี่สิบสาม ปีกับอีก หนึ่งร้อยสิบสอง วันสำหรับรายการคดีเด็ดนะคะ เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า กันยายนปี สี่สาม เป็นรายการที่รวบรวมคดีสุดฮาน่าเหลือเชื่อจากตำรวจนะคะ มาทำเป็นละครสั้นจำลองเหตุการณ์แบบขำขัน ผลิตโดยบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัท Imagination Rim จำกัด โดยออกอากาศทุกวันเสาร์นะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายสองทางช่องเจ็ด มีพิธีกรที่เป็นไอคอนของรายการนั่นก็คือคุณหว่องพิสิทธิ์กิรติการกุลนะคะ ที่มีเอกลักษณ์การยืนตรงทำหน้านิ่งและผู้ดำเนินรายการแซวจิกกัดนะคะ แบบประโยคยอดฮิตนะคะแม้ทำไปได้อ่ะพร้อมทั้งผู้บรรยายในรายการนะคะ ที่ผู้คนจดจำน้ำเสียงของเขาได้อย่างดี คุณกฤษคดีเด็ดนะคะ ที่มีวลีเด็ด
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน
โอ้ยรายการคดีเด็ดนะคะ ได้ออกอากาศทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซีซั่นนะคะ รวมจำนวนตอนทั้งหมดก็ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ตอน สร้างความเสียดายและก็ใจหายเป็นอย่างมากสำหรับแฟนรายการที่เฝ้ารอ ชมทุกบ่ายวันเสาร์นะคะ ก็เป็นการปิดตำนานรายการขวัญใจชาวไทยไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกความทรงจำแล้วก็วลีเด็ดต่างๆ ก็น่าจะยังอยู่ในใจแฟนรายการตลอดไป ทั้งนี้นะคะ เมื่อทีมงาน เดอะไทเกอร์ ไปตรวจสอบผังออกอากาศรายการช่องเจ็ดในปี หกเจ็ด นะคะ พบว่ารายการเรื่องจริงผ่านจอรายการสารคดีของกันตนาร่วมกับบริษัทสารดีจำกัดนะคะ ก็หลุดจากผังเช่นเดียวกันสำหรับรายการเรื่องจริงผ่านจอนะคะ ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาปี สี่สอง เดิมออกอากาศทุกคืนวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนจะย้ายมาเป็นคืนวันอาทิตย์ในเวลาต่อมาพฤหัสบดีด้วยนะ <laughs> สอดเล่าเสือแมงนี่